จากโรงเรียนวัดแคนอกค่ะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เชิญชมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงจันทพรชัยวัน มาจากโรงเรียนวัดแคนอก คณะราษฎรบำรุงหนึ่ง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ขอนำเสนอผลงานนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด ฟ้อนปุรมีบูชานฤมิตทุ่งถวาย ซึ่งได้รังสรรค์ขึ้นมา จากแนวความคิด เรื่องของสักการะบูชาของภาคอีสาน หรือที่เรียกว่า ทุงใยแมงมุม เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อเกี่ยวกับโชคลางของชาวอีสาน และประเทศในดินแดน อุสาคเนย์การถวายทุงถือได้ว่าเป็นการสร้างบุญกุศล เมื่อถวายทุงแล้วจะได้บุญ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว โดยการนำข้าวต้ม เงินมาแขวนหางทุง เพื่ออุทิศให้กับคนตายไปแล้ว เพื่อนำพาตนเองขึ้นสู่สวรรค์ โดยแบ่งการแสดงทั้งหมด 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 เป็นการนำเสนอวิถีชีวิตของชาวอีสานในเรื่องของการเลี้ยงไหม และขั้นตอนการทำทุง ช่วงที่ 2 เป็นช่วงขบวนแห่ทุง และการรำถวายพระธาตุยาคู ช่วงที่ 3 สะท้อนให้เห็นถึงความสนุกสนานรื่นเริงของชาวอีสาน หลังจากที่ชาวบ้านได้ทำการถวายทุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของกระบวนท่ารำที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่มีดังนี้ 1. ท่าสาวไหม 2. ท่าปั่นไหมแบบยืน 3. ท่าปั่นไหมแบบนั่ง 4. ท่าที่แสดงให้เห็นถึงความสนุกสนานรื่นเริง ลำดับต่อไป ขอเชิญรับชมนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุด ฟ้อนปุรมีบูชานฤมิตทุ่งถวาย ได้เลยค่ะ
พี่น้องเอ๋ยทุ่งอีสานเดิมเข้ากล่าวสืบแต่ปฐม ย้อนความเสือเทวาป้องของม่านผีหาย เป็นเครื่องหมายมงคลเลิศประเสริฐงามกั้งสง่า ศาสนาคนิ่งเตือศรัทธาทวนน้อมถวายสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
สองมือย่อน้อมบูชาเนื้อเก็บเกศาสาธุชนไหว วาน การนี้ดิถี มงคล ศรัทธาพ้องชนถวายทุ่งชัยศรี ศาสนา กังเลื่อมบารมีให้ว่าอยู่ดีให้สุขลำแนบนา ขอพร ทั่วในโลกาปกปังหังสาเกิงเก้ายังกะหม่อม เห็นแห่ห่มกันเลียนลายย่อน้อมถวายให้เป็นพุทธบูชา มิ่งมงสกลทั่วแดนบันดาลทรงแสงแห่งพระไตรศาสนา คุ้มครองปวงไทยเทวาเป็นบุญของข้าหอมหอมน้อมถวาย จงบันดาลพิพัฒน์พรชัยกุศลยาวไกลแผ่ขจรทั่วแดน ผลบุญข้าสร้างแปลงมา ม ว่ากายวาจาพลานำคำสู่ นำอยู่ ฝูงข้าทั้งหลายหมู่ไทยหญิงชายถวายใจ บูชา ธูปเทียน และดวงมาลาข้าสัก การน้อมกุศลบุญมันยืน ให้เจริญ อยู่ชั่ววันคืนหุ่งเฮืองเรื่องรองของอำนวยอวยชัย
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากโรงเรียนวัดแคนอกนะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นะครับเรียนเชิญคุณครูนะครับ
ค่ะ ครูชอบน้องน้อยตัวน้อยสุดมากเลย <laughs> นำเสนอการแสดงได้ ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำแล้วไม่มีประหม่าอะไรเลยพูดจาฉะฉานมาก ลืมไปเลยว่าตัวหนูเล็กกับเขาเพื่อน อย่างที่ครูเคย ให้คำแนะนำไปในช่วงเช้านะคะว่านักแสดงพอคัดออกมาแล้วถ้าตัวดูไม่เท่ากันเนี่ย มันจะทำให้การแสดงดูไม่ค่อยกลมกลืนเท่าไหร่แต่ชุดนี้จริงๆหนูตัวเล็กมากเลยนะตัวหนูลำแล้วดูใหญ่เท่าพี่ๆได้เลยไม่รู้เป็นพี่น้องหรือเปล่านะคะแต่หนูทำได้สวยงามนะคะแล้วก็มีบางช่วงที่ครูผู้ออกแบบท่าเนี่ย ได้ให้เขามาซ้อนอยู่เป็นคนข้างหน้าคนเดียวเลยแล้วก็มีคนที่โตโตกว่าอยู่ข้างหลังแล้วก็ไม่บังกันอย่างเงี้ยค่ะก็ แสดงให้เห็นว่าคุณครูเองก็รู้ว่าน้องเนี่ยตัวเล็กก็เลยจำเป็นต้องเอามาไว้ตรงนี้แต่พอไปรวมกลุ่มอ่ะมันก็ดูตัวเล็กลงไปนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ชื่นชมมากนะคะในการ สร้างอุปกรณ์มาประกอบการแสดงงดงามมากแล้วเด็กๆก็ มีลีลาการแสดงที่ค่อนข้าง สดชื่นน่ารักมากค่ะชื่นชมจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณครูฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ชื่นชมนะครับ เรื่องแรกเลยเครื่องแต่งกายก่อนใช้สีที่มันมีความ ทำให้เครื่องแต่งกายมันดูโดดเด่นออกมาใช้สีเบรกกันดีนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยการออกแบบท่าทางเนี่ยถึงนักแสดงจะตัวไม่เท่ากันแต่ความมหัศจรรย์ของทีมนี้ก็คือรำแล้วดูเท่ากัน กระบวนท่าที่รำออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเท่ากันเท่ากันเนี่ยมันไม่ใช่การที่ร่างกายมันบอกมันทำแล้วเท่ากัน แต่ข้างในอ่ะข้างในที่มันสั่งบอกว่าเราอะทำแล้วเท่ากันอ่ะ inner ที่มันส่งออกมาเท่าๆกันเนี่ยมันทำให้การแสดงเรามันดูเท่ากันไปหมดเลย แต่ว่านิดนึงถ้าเกิดจะปรับนะครับมันจะมีบางช่วงที่การจัด composition เนี่ย พอน้องตัวเล็กอยู่ตรงกลางเนี่ยครับข้างหลังเนี่ยก็ควรจะสมมาตรกันความสูงของแต่ละฝั่งควรจะเท่ากันเนี่ยครับมันจะทำให้การแสดงดูสมมาตรแล้วก็หนึ่งอย่างที่ทิ้งไม่ได้ก็คือทิ้งสายตาจากน้องตัวเล็กไม่ได้ เหมือนเป็นคนเล่าเรื่อง เหมือนไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเล่าเรื่องแต่ต้น ไม่รู้ว่าพี่แกล้งหรืออะไรไม่ยอมเป็นคนนำเสนอให้น้องมานำเสนอจำบทยาวมาก แล้วก็ เป็นตัวเล่าเรื่องจนเราละสายตาจากเขาไม่ได้ ทุกตำแหน่งที่เขาวิ่งไปเราก็จะแบบมองไปที่เขาตลอด แล้วเขาก็รำไม่น้อยกว่าพี่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือไหนๆน้องจะเด่น แล้วก็ดันทุก composition ให้น้องเด่นไปเลยจะได้งดงามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครูจ๋าฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ เก่งมากเลยเห็นมานั่งรออยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ ตั้งเกือบชุดสุดท้ายเลยใช่ไหมมันตั้งแต่เช้า ก็พอเราได้เห็นหรือว่าจะหมดพลังไปแล้วที่ไหนได้พลังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ คืออันนี้กูจะมีเรื่องเดียวเลยก็คือจริงๆฉากเด็กๆเห็นไหมครับฉากของหนูที่จะมีทุ่งต้นรวงข้าวแล้วก็มีนกบิน หนูเนี่ยเอาอยู่โดยไม่ต้องมีฉากเมื่อกี้เลย เราใช้จอเขาได้ข้างหลัง หนูลำได้สง่างามทักษะผู้แสดงทุกคนมีอยู่แล้ว ฉากบ้านสมมติเราจะเอามาใช่ไหมครับ ได้ตรงบ้านก็ดูสอดคล้อง แต่ถามไม่ได้บอกว่าฉากต้นไม้ใบหญ้าข้างหลังไม่ดีนะครับ ดีส่งเสริม แต่ถามว่าไม่มีก็ไม่เกิดผลเสียอะไร เพราะว่าผู้แสดงมีบทบาทที่ ถ่ายทอดความรู้สึกและเรื่องราวทั้งหมดได้อยู่แล้ว แล้ววันนี้มีจออีกจอข้างหลังก็ส่ง ถ้าเกิดเอาฉากอันนั้นออกจอจะยิ่งส่งชุดการแสดงจากที่สวยแล้วสวยขึ้นไปอีกเยอะมากๆถึงตรงนี้ครับผมแค่เสริมตรงนี้ตัวของการแสดงคือไม่มีอะไรเลยครับ ดีมากๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณกรรมการนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนวัดแคนอกค่ะ
ครับ
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับโอ้โห